สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพบกับดาวนะคะ และก็การขยายพันธุ์ต้นกวักมรกตนะคะ วันนี้ดาวก็อยากจะขยายกวักมรกตนะคะ กวักมรกตเป็นต้นไม้ที่ เป็นที่นิยม เพราะว่าเป็นไม้มงคล ไม้มงคลที่คนชอบปลูกตามบ้านเนาะเสริมสิริมงคล ปลูกไว้แล้วดีนะคะ กวัก มรกต เวลาเราไปซื้อก็ค่อนข้างแพงนะคะ แต่ว่าที่บ้านดาวนี่มันก็มีเนาะแต่ว่าอยากขยายพันธุ์เพิ่มง่ายนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ มาขยายพันธุ์กันค่ะ ทำเองที่บ้านนะคะ ไม่ต้องซื้อเผื่อไว้โอกาสต่างๆ เราหิ้วไปฝากใครปลูกโบริบบินก็สวยเลยนะคะ เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นอะไรที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็ มาดูวิธีการง่ายๆกันเลยนะคะ เราก็ปลูกกันเองนี่แหละ ง่ายๆเลย สไตล์บ้านๆ อุปกรณ์ก็เท่าที่มีในบ้านนะคะ ไม่ต้องไปคิดมาก โอ้ฉันไม่มีนู่นนี่นั่น ดิน มีดินอะไรก็ใช้ได้ค่ะนะคะ นี่ก็ดินปลูกก็เตรียมดินทั่วไปก็ได้ค่ะ ซื้อตามตลาดนะคะ อุปกรณ์กระบะกระถางขวดน้ำอะไรที่มีก็ใช้ได้หมดนะคะ นี่เลย เมื่อเราตัดกิ่งมานะคะ กิ่งจากกระถางต้นแม่ ตัดกิ่งมาหนึ่งกิ่งนี้จะได้หลายใบเลย เราก็มาเด็ดใบก่อนเลยนะคะ วิธีการเด็ดใบก็ นี่เลยค่ะ เวลาเด็ดใบ เด็ดให้มีเยื่อติดมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เด็ดให้มีเยื่อของเขาติดมาด้วยค่ะ เพื่อนๆก็เด็ดเลยค่ะ ให้มีเยื่อติดมาด้วยนะคะ โอ้ยาวเลย นี่ค่ะโอ้ เด็ดเลยนะคะ กวักมรกตเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายมากนะคะ เราสามารถขยายพันธุ์ทางใบก็ได้นะคะ แล้วก็กิ่งก็ยังได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะนิดมาถึงประมาณนี้ ใบอ่อนๆเราก็ไม่เอานะคะ แล้วก็ตัดยอดเลยค่ะ ยอดตรงนี้ก็ใช้ได้อีกนะคะเพื่อนๆ ส่วนกิ่งตรงนี้นะคะ เราก็ ขยายได้อีกเหมือนกันค่ะ กิ่งตรงนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ ขยายพันธุ์ได้โดยการ แช่น้ำก็ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเราไว้เก็บไว้ก่อน นี้เรามาดูนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยกระบะเราก็เตรียมดินมาเนาะ ก็ทำ ใส่รดน้ำให้ดิน ชุ่มๆนิดนึง ไม่ต้องเปียกแฉะมากนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ จัดการเลย ใบที่เรา เด็ดๆเนี่ยค่ะที่มีเยื่อๆอยู่เนี่ยนะคะเราก็จิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้มลงไปพอประมาณนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องลึกมากนะคะ เพื่อนๆจิ้มเลยนะคะ เว้นระยะ จิ้มลงไปทิ้งเอาไว้1 เดือน เราก็มาแอบดูนะคะ แล้วเขาก็แทงรากแล้วค่ะ ปลูกไม่ยากนะคะ เสียบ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  ใบนี้ก็เกิดได้เลยค่ะ ปลูกง่ายมาก บางคนก็ไปแช่ในน้ำนะคะ ก็ ออกรากได้เหมือนกัน นี่ยาวเลย ตัดออกก็ได้ค่ะ ยาวเกินไป แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นกิ่งตรงนี้นะคะ ก็ยังใช้ได้อีกนะคะ มันกิ่งอ่อนๆนี้ใช้ได้อีกนะคะเพื่อนๆ ตัดไปเลย ตัดไปโลด จิ้มลงไปเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เสียบเอาไว้ด้วยกันนี่เลยค่ะ ทิ้งไว้สักพักเขาก็จะมีรากออกมานะคะ ง่ายไหมคะ ง่ายสุดๆ เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกันตอนที่ เขาออกรากเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนเขาออกรากนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะเพื่อน แล้วจากนั้นก็ไปวางไว้ในที่แสงแดด รำไรหรือในที่ร่มนะคะ ใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะ ใต้ต้นไม้รอวันให้เขางอกรากตึมๆนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ก็เป็นวิธีการนะคะง่ายๆ ส่วนตรงลำต้นตรงนี้นะคะ เราตัดไปแช่น้ำนะคะ เพื่อนๆตัดเป็นหลายท่อนเลยก็ได้นะคะเนี่ย ท่อนตรงนี้นะคะ สามารถเอาไปแช่ในน้ำนะคะ เพื่อให้ออกรากได้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ดาวก็จะไปชำในน้ำนะคะ นี่เลย ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำที่เราทานแล้วนี่ไม่ต้องทิ้งมีประโยชน์นะคะ ใช้ได้ เอาสลากออก แล้วก็ ตัดนะคะ เวลาตัดระวังมือนิดนึงนะคะเพื่อนๆ มันอาจจะแชบได้นะคะ ใช้ได้ทุกส่วนของขวด ส่วนบนก็อย่าทิ้งนะคะ เอาไว้ชำ ในกรณีที่เราชอบ ในกรณีที่เราเอาตรงนี้ทิ่มลงแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ได้มาแล้วเราก็เติมน้ำค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำเข้าไปนะคะ พอประมาณ จากนั้น เอานี้เลยแช่ แช่ไว้อย่างนี้เลยนะคะเยอะไป แช่ไว้อย่างนี้เลยนะคะ รอเขาออกรากค่ะ นะคะ แบบนี้ก็จะง่ายกว่าชำได้ทั้งในน้ำแล้วก็ในดินนะคะ ตั้งทิ้งไว้แล้วมาดูกันค่ะ ไปลองทำดูนะคะเพื่อนๆง่ายๆอยู่ที่บ้าน ว่างๆเว้นๆจากการทำงานก็มานั่งเพาะต้นไม้ปลูกต้นไม้ขยายต้นไม้กันจะได้มีต้นไม้เยอะๆนะคะจากกิ่งเดียวนี้น่าจะได้หลายกระถางอยู่นะคะ เอาไว้ปลูกไว้แจกไว้ขายแล้วก็ไว้มอบให้กับคนที่เรารักนะคะ เป็นต้นไม้มงคลค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ